ครูคือผู้อุทิศตนเพื่อการงานแห่งชีวิตและเพื่อศิษย์ทุกคน ร้อยใจรักสานสัมพันธ์วันเกษียณ แด่คุณครูผู้เกษียณอายุราชการ โรงเรียนเทศบาล 2 วัดสมอราย สำนักการศึกษา เทศบาลนครนครราชสีมา ในวาระเกษียณอายุราชการ ประจำปีการศึกษา 2564 ท่านผู้อำนวยการนพวัฒน์ โพงาม คุณครูมยุรี มบขุนทศ คุณครูพัชรี พิกุลสวัสดิ์ คุณครูอังสนา ยิ่งวงศ์ คุณครูสุกัญญา อุยวัฒนกุล และนายสมเกียรติ สายสุวรรณ นายนพวัฒน์ โพงาม ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดวันที่ 18 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2504 สมรสกับนางจิรวรรณ โพงาม มีบุตร2คนคือ นายณัฐนันท์ โพงาม นางสาวพิมนิภา โพงาม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกเทคโนโลยีและวัฒนกรรมการศึกษา วิทยาลัยครูนครราชสีมา จบการศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล และจบการศึกษาปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งพลตำรวจสำรอง วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2524 ที่โรงเรียนตำรวจภูธร 3 เมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2532 โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งครู 1 ระดับ 1 ณ โรงเรียนเทศบาล 2 สหกรณ์สมทบ วันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 5 ณ โรงเรียนเทศบาล 2 วัดสมอราย วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2549 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ 70 ปีเทศบาล วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2555 ได้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนเทศบาล 1 บูรพาวิทยากร วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2559 ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ 70 ปีเทศบาล และเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนเทศบาล 2 วัดสมอราย จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 41 ปี
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใคร หนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตขาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ่งหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
ครูมยุรี มบขุนทด ครูวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาจิตวิทยาการให้คำปรึกษาและแนะแนว มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ณ โรงเรียนเทศบาล 2 วัดสมอรายจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 32 ปี
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป
ครูพัชรี พิกุลสวัสดิ์ ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2504 สมรสกับนายโสภณวิทย์ พิกุลสวัสดิ์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จบการศึกษาปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการในวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2528 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ณ โรงเรียนเทศบาล 2 วัดสมอราย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 36 ปี
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกๆวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ
ครูอังสนายิ่งวงศ์ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 สมรสกับร้อยตำรวจเอกณรงค์ยิ่งวงศ์มีบุตร2คนคือ นายปรินวัฒน์ยิ่งวงศ์และนายจิรัตนันท์ยิ่งวงศ์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2536 ในตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 ณ โรงเรียนเทศบาล 2 วัดสมอราย ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 28 ปี
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
ครูสุกัญญา อุยวัฒนคุณ ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ เกิดวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2532 ในตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 ณ โรงเรียนบึงมะรูวิทยา อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2533 โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 ณ โรงเรียนกู่สวนแตงพิทยาคม อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 4 ณ โรงเรียนสมเด็จพระธีรยามณี อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2548 โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ โรงเรียนเทศบาล 2 วัดสมอราย จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 32 ปี
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
นายสมเกียรติสายสุวรรณลูกจ้างประจำ เกิดวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 สมรสกับนางเบญจมาศสายสุวรรณ มีบุตร2คนคือ นายศิวารักษ์สายสุวรรณ และนายโสพลสายสุวรรณ ประวัติการศึกษา
เก็บความคิดที่คล้ายกัน
จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนเทศบาล
กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้
2 วัดสมอราย ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2538 ลูกจ้างประจำตำแหน่งนักการภารโรง
หากวันไหนที่เธอ
ณ โรงเรียนเทศบาล
เกิดจะเจอทุกข์ภัย
2 วัดสมอรายจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 26 ปี
หากเธอนั้นเดือดร้อน จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ